สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง
อิมัง
สูปะพยัญชนะสัมปันนัง
สูปะพยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง
สารีนัง
โอทนานัง
โอทนานัง
พุทธกังวรัง
พุทธกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีครตัง
ตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอ
ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร
ข้าวของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ข้าวบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ให้แก่พระภิกษุสงฆ์
ให้แด่พระภิกษุสงฆ์
พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
ข้าวของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แต่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
กาลและนานเทอญ
สิ้นกาลและนานเทอญ สาธุ
ช่วยยกบาตร